สวัสดีครับ สินค้าที่ขายดีบน Amazon ดูยังไง คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ วันนี้จะให้ดูนะครับว่ามันมีสินค้าที่เพื่อนๆถามมานะครับ คืองานไม้นะครับ งานประเภทงานฝีมือนะครับ ที่ทำด้วยไม้ ซึ่งบ้านเราเยอะมากเนาะ ถ้าเราขายพวกแก้วหรือถ้วยไม้เนี่ยนะครับ มันจะขายบน Amazon ได้ไหม ไปดูกันนะครับว่าขายได้ไหมครับ วันนี้ผมจะใช้ keyword wooden cup นะครับ wooden cup นะครับอ่าผมก็ search มาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่เจอที่ขายบน Amazon นะนะครับ เห็นไหมครับว่าก็มีหลากหลายแบบเลย มีทั้งแก้ว มีทั้งถ้วยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นแก้วเนาะนะครับ ก็ง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆ search เจอด้วย word เนี้ยนะครับ แล้วอะไรที่มันขายมีโชว์เยอะๆ แสดงว่าสินค้าชิ้นนั้นก็มีคนนิยมพอสมควร แต่จะขายได้ดีขนาดไหนเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะ ผมจะใช้โปรแกรม Jungle Scout วิเคราะห์นะครับ เราก็มาดูนะครับว่าในแต่ละรายการนะครับ สินค้าตัวไหนที่ขายได้และทำเงินเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จากเท่าที่ดูนะครับ ก็เป็นสินค้าที่ไม่ได้ขายดีมากนัก แต่พอขายได้นะครับนะอันนี้ตอบเพื่อนๆนะนะครับ ก็อย่างอันแรกนะครับ รายการแรกเลยเนี่ยขายอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ ทั้งเดือนที่ผ่านมาขายไม่ได้เลยนะครับ ขายไม่ได้เลยนะครับแล้วอันที่สองเนี่ยขายอยู่ที่ สามสิบห้า ดอลลาร์นะครับ แล้วก็อันนี้พอขายได้นะครับ เดือนหนึ่งขายได้ สี่สิบห้า ชิ้นนะครับ แล้วก็วันนี้ขายได้ สอง ชิ้นนะครับอ่าแล้วตัวมาเป็นตัวแก้วนะครับ สามสิบ ดอลลาร์ ทั้งเดือนขายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ชิ้นนะครับ แล้วก็วันนี้ขายได้ ห้า ชิ้น เพื่อนๆต้องวิเคราะห์แบบนี้นะครับ ถึงจะรู้ว่าสินค้าในกลุ่มนี้แบบไหนมันทำเงินนะครับ เราถึงจะเอาสินค้าเนี่ยมาตอบโจทย์ลูกค้า แล้วก็ทำให้เราขายได้ด้วย สิ่งสำคัญเลยคือเราจะต้องดูนะครับว่ากำไรเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็น้ำหนักสินค้าเยอะไหมอ่ากดไปที่ตัวเน็ตตรงนี้เราก็ดูนะครับว่าน้ำหนักสินค้าเนี่ยนะครับมันกว้างยาวสูงเท่าไหร่นะครับ เพราะอันนี้จะมีผลต่อการส่งสินค้าของเราเนาะ อย่างตัวนี้นะครับ กว้าง สี่จุดแปดสี่ นิ้วนะ สูง เจ็ดจุดสองสี่ นิ้ว ก็เรียกว่าไม่ธรรมดานะครับ ใหญ่พอสมควร แล้วก็ความยาวนะ ความยาวอยู่ที่สูงอาจอยู่ที่ สองจุดแปด อิงนะครับนะ is นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เป็นนิ้วนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ออนก็ประมาณสัก หกสิบ อ่า ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะเนี่ย อ่า ประมาณสัก สองร้อย กว่ากรัมนะ เออ นะครับ เห็นไหมครับว่า แล้วที่สำคัญเนี่ย ค่าธรรมเนียมก็จะแพงตามไปด้วยนะ ถ้าเราขายสินค้าที่ มีน้ำหนักมากขึ้นแล้วก็ dimension มากขึ้นนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเขาได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ดอลลาร์นะครับ กำไรต่อชิ้นนะ ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับสินค้ากลุ่มนี้ แต่ถ้าถามว่ามันขายหวือหวา มากไหมก็ไม่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ตอบกันตรงไปตรงมานะทุกคน นี่คือการวิเคราะห์สินค้านะครับในกลุ่ม งานไม้นะที่เป็นถ้วยแล้วก็จะเป็นแก้ว ซึ่งประเทศไทยเยอะมากนะครับ สินค้าแนวนี้เนาะงานโอท็อปหรืองานพวก ในจตุจักรอย่างเงี้ยเยอะเลยเพื่อนๆสามารถที่จะหา เอามาขายบน Amazon ได้ วันนี้วิเคราะห์ให้ดูแล้วครับว่ามันมีโอกาสทางการตลาดมากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆลองวิเคราะห์สินค้าก่อนขายนะครับ จะได้ไม่พลาด นะครับ เรื่องของ การขายสินค้านั่นเอง ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ อยากเรียน Amazon อย่างจริงจัง ผมมีคอร์สสอนตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่สมัครนะครับ จนขายได้ นะครับ ดูแลทั้งหมด หก เดือนนะครับ แล้วก็เรียน เป็นเรียนตัวต่อตัวผ่านซูมนะครับ สอง วัน หลังจากนั้นก็ดูแลต่ออีก หก เดือนนะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักมาที่ line แอดนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันในคลาสเรียนนะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลย ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ